โอเคสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสู่คนเนาะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลง บ่าวเพลินสิพาอ่าพ่อกล้องแล้วก็น้องฟาร์ม ไปเล่นเฮือนเล่นซานหรือว่าไปเฮือนบ่าวเพลินเฮือนกกเขาดังเดิมของเพิ่นแล้วก็เดินส้ม เที่ยวส้มหมู่บ้านของบ่าวเพลินพี่น้อง ผู้ใหญ่เพิ่นบ้านเพิ่นก็ประกาศมื้ออื่นก็สิมีอ่า มีตักบาตรญาติน้ำพี่น้องเอ้ยมีตักบาตรมื้ออื่นสิเป็นตักบาตรเนาะอันนี้ก็สิเป็น บรรยากาศยามแลงพี่น้องหมู่บ้านของบ่าวเพลิน บ่าวเพลินก็กล่าวทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุคนสุคนเลย ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของบ้านบ่าวเพลิน ป้ายทางเข้าก็สิเป็นป้าย ไม้มุงไม้เลย เมืองหินบุญบ้านตอนน้อยบ้านพัฒนาบ้านวัฒนธรรม บ้านแม่ยิ่งสามดีบ้านแบบอย่างสาธารณสุข บ้านปลอดคดีบ้านมีความสงบสุขดีพี่น้องกับแม่น แม่นแหละบ้านมีความสงบสุขดี กระสมสงบสุขอยู่พี่น้องบ้านเราเพิ่นอยู่แบบเงียบๆ โอ้หลายๆคนก็บอกว่าบ้านเฮาก็ตั้งแต่ห่อเข้ามาก็บ่มีงานหยังเลยพี่น้องหลายปีแล้วได้บ้านเราเพิ่นบ่มีเวียกมีงานแบบนี้ บ่มีงานบุญบ่มีหยังแต่อันนี้ถือว่าเป็นในรอบหลายปีเลยที่ว่ามีงาน งานบุญของหมู่บ้านก็สิคึกคืนคึกคักแน่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ช่วงปีหน้านี่ก็ เดือนสามเดือนสี่เนี่ยก็สิเป็นบุญบ้านพี่น้องไอ้บุญใหญ่บุญของหมู่บ้านเลย เป็นบุญอาเคนกุฏิเคนกอง เคนของเคนอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้ครูบาเนาะ ให้อันวัดให้ว่านั่นเองพี่น้อง
เพราะว่าป๋าเขาเอาเขาเมีย
โอ้กะสิวังกะสิอันนี้เนาะ
เขาเรียกหูจักเอาดูเขาก็เอาคือกัน
นี่เลยเงิน
อันนี้สิเป็นหน้าบ้านแม่นบ่
เงินบ่เพิ่น โดยทางนี้เป็นหน้าบ้านแล้วก็ทางเข้าเป็นแบบนี้ เข้าไปนี่แหละแต่ว่ามันมีแต่ป้าแต่หญ้า
เข้าไปได้บ่
เข้าไปได้พอ
เข้าได้ก็เข้าไป
เดี๋ยวเข้าทางนี้เลยเนาะ เข้าทางนี้เลย นี่เลย สมัยก่อนก็สิเป็นหลังบักใหญ่ๆเลยพอได้ตามรูปเดียวลูกสิส่งให้เบิ่งน้ำหลัง ก็ได้จำเป็นต้องได้ม้างลงเพราะว่า เออ มันอันนั้นปวกเกณฑ์เงินไม้เงินหลังบักงามๆพอเพราะว่าไม้เพื่อนก็เป็นไม้ปะเก้มดไม้แดงมด พวกมันพวกมันกินไม้ตัวข้างล่างมันแล้วก็กินไม้เสากันทางเทิง
อันนี้มันเป็นไม้หยังจะเก่า
อันนี้นี่เป็นไม้เอ่อไม้ดีเนื้อดีได้นี่
คือบ่พากันเก็บไว้
ไม้พวกนี้นี่เนื้อดีมาเลย
จังว่าคือบ่มาเก็บไว้ดีๆ
บุหันได้เก็บนี่แหละพ่อยเอาบุเก็บ
ซ้ำอันนี้มันใส่ได้อยู่แม่นนี่แม่
ได้ละพ่อเห็ดอย่างก็ได้นี่ไม้นี่
ไว้ถ้าเฮ็ดเตียงเฮ็ดหยังนี่แม่ปัวสิกินก้อนนี่
ไม้ปะเกะ
คือบ่บอกบ่หำนี่เก็บ
นี่เลยมันเก็บกล่องไว้แต่ว่าบ่ได้มุงหลังคา ไม้นี่มีแต่ไม้แค้นไม้อันตะเคียนได้นี่พ่อเอามาเฮ็ดไม้อันนี้นี่ไม้ฝา ไม้แป้นฝาแล้วก็ไม้อันป้านลม เป็นไม้ตะเคียนมาเลย
คือบ่ขายขันคือบ่ขาย
มันบ่มีคนซื้อ มันขายแต่ราคาถูก
อันนี้แม่นที่เจ้าของบ่นี่
อันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นที่ดินของลูกมาเลยนี่อ้อมไปนี่เป็นทุ่งนาลูกไปพุ่น
อันอันหนทางคือหยังนี่
อันนี้คลองน้ำคลองชลประทาน อันนาแซงก็เฮ็ดได้อยู่ทุกเฮ็ดได้ทุกปี
อันหน้าหน้ากับไปพุ่นแม่นหน้า
โดยอันไปฮอดอันไปต้นไม้หั่น
แม่นหน้าเจ้าของเองแม่นบ่
หน้าเขตเขตนี้โดย
หน้าเจ้าของเองแม่นบ่
โดยนาเฮาเองเลย นี่แหละอันนี้ก็เป็นบ้านเมืองเฮือนซานสมัยก่อนบ่เพิ่นก็ลูกก็อยู่นี่แหละนี่
พ่อก็เสียอยู่นี่
พ่อพ่อบ่ได้เสียอยู่นี่พ่อเสียอยู่ในตัวเมืองท่าแขก
เอ้าคือไปเสียอยู่พุ่น
ตัวเมืองท่าแขกแล้วก็รถชนแล้วก็เสียอยู่พุ่นแล้วก็เอามาก็บ่ได้เข้าฮอดเฮือน เพราะว่าถึกรถชนก็จะบ่ให้เอาเข้าเฮือนนี่พ่อเอาไว้อยู่ทุ่งนาผมไว้อยู่ส้นพุ่น
สมมุติว่าเฮ็ดใหม่นี่สิสาบไปเลยสินี่
ถ้าเฮ็ดไม้นี่ก็ได้คือกันพ่อเฮ็ดไม้นี่ก็สาบเอาเลย
มันสิบ่พังสิ
แล้วก็เฮ็ดเป็นเฮือนปูน
จังว่ามันสิบ่พัง
บ่พัง แต่ถ้าเฮาบ่มั่นใจก็เฮาก็ม้างลงไม้แล้วก็ก่อไม้ก็ได้แต่ว่าบ่พังเอาเลยก็ได้
มากมากก็เสียดายนี่แล้ว
เฮาเพียงเฮาแต่ว่าเฮาหยอดน้ำปูนใส่ก็ได้เลย ถ้าเฮ็ดหลังไม้ สาเหตุก็คือไม้ชั้นชั้นบนมันเป็นไม้เด้พ่อข้างบนมันเป็นไม้มันก็เลยเฮ็ดให้อันปวกกิน
นี่แม่ไม้
ก็เลยจำเป็นต้องได้มากลง
ไม้ก็ดีก็ดอกคือบ่เจ็บไปนะไม้
นี่อันนี้มีแต่ไม้ดูดินี่พ่อ เพราะว่าไม้อันบานปอันป้องเยี่ยมอันไม้วงกบนี่ก็เจ้าสิใส่แต่ไม้ดู ไม้วงกบนี่
แต่ว่าแต่เสียดาย
มีแต่ไม้ดูล้วนๆเลย ลองเอาผ้ามาฟาดเบื้องนี่ก็แดง หุ่นๆเลยนี่ลายเลยนี่
แต่ว่าคันบ่อยากได้อันนั้นคันสมมุติบ่มั่นใจก็เอาไว้จักครึ่งนี่เอาฝาเทล่าออกก็ได้ฝาเทล่าเอี้ยม
เลย
เอาก็ได้
ทั้งหมดก็มีเบิ่ง สังเกตเบิ่งอันเฮ็ดอันนี้นี่แหละออกนี่เฮ็ดบดนี่
อิหยัง
เพราะเฮ็ดบดออก ก็คือมันก็คือไม้ตะเคียนนั่นเอง
เฮ็ดรถก็เป็น
<laughs> เฮ็ดบกเฮ็ดบดมันสิออกนำไม้แคนไม้ตะเคียนไม้ตะเคียนกับไม้เคียนอันเดียวกัน
เอ้า คลองน้ำชลประทานบัดนี้ที่ดีปลูกเข้าไปเลย นั่นก็งาม
เสาทั้งหมดก็มีอยู่เสาห้าต้น เสาบ้าน
ใช้ตะเวนออกทางไหนบัดนี้
ตะเวนออกทางพุ้น
เอาเมียเมีย
ตะเวนออกทางพุ้นตะเวนตกมาทางพี่ตะเวน
อันเฮาอวยหัวไปไสเมื่อคืนนี่
เฮาอวยห่วยไปทางพุ้น
ทางตะเวนตก
โดย
เมื่อคืนนี่โอ้เจ้าพ่อมึงหลับดีนะ
โดย <laughs> ปกติพ่อนอนอวยหัวไปทางใด
เอากระน้ำโตนั่นถั่ว
บ่อยู่บ้านนั่นน่ะตะเวนออกบ่
เอาพออวยหัวไปทางทิศใต้
ทิศใต้บ่อันนี้ทิศใต้กันพุ่นล่ะ กระทึกเลยเด้
กระต้นนั่นต้นละว่าเนาะวื้อ
เฮานอน <laughs> มาทางพี่พ่อมาฟังทางพี่
อันนี้หยังกันนั่น
อันใด
นั่น
อันนั้นห้องน้ำ อันนั้นห้องน้ำอ่ะนะ
เอาคันเขาอยากได้ใส่เฮาบ่เส้นให้เขาเขาได้สิ ให้เขาก็ได้ คนนี่สิ
ที่ผู้เขียนเมื่อก็ไลอัน
บักละ
แมรี่ <laughs> อยู่น้ำพ่อมืดมือมือนี่เนาะ
เอาแม่ไปหยัง
อืมภาษาแม่เพิ่นไปฟ้อนเด้ไป งานเพิ่นได้ซอยงานเพิ่น คือฝรั่งนี่เพราะหน้าตาดังคม ดังโมตาโล ปานลูกครึ่ง
จงไว้หาร้อยเที่ยบ่บ่เที่ยกดบ่เป็นบ่ไปกดดอก <laughs> เมียฮอดบ้านจังนี้
น้องแมรี่ชื่อแมรี่เลยนี่
ห้าร้อยเติมออกสามร้อยซะบ่ต้อง
สบายดี
อ่ะสบายดีเด้อ
อะทูก่อน
บ่ต้อง
อะทุทุ ท
อ้าว
ุ
เด้อซื้อนมเด้ออ่ะซื้อนมุ
ท อ่ะขอบใจเด้อ
ซื้อนมเร็วอ่าเอเอ
ใจเด้อ
ไงเด้ออยู่ดีไม่แห้ง
โดย
อืมว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs>
ได้ไป <laughs> ไงได้ไปอยู่ไทยเด้อเด้อไงได้ไปอยู่ไทยหาเงินมาสร้างบ้าน
โดย
ให้แม่กับพ่อ
<laughs> ขอบใจ
เขาคือจะเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดเถอะ พอไผก็แม่นของเจ้าของ
โดยของเฮามาเลยอีพ่อปลูกสมัยพ่อปลูก
อันนี้แม่นบ่ที่ดินโตเอง
โดยแม่นที่ดินเฮาก็ฮอตฮอตฮอตบ่อนนั้นพ่อ
จักไรเหมือนเจียง
ฮอต โอ้ก็หลายอยู่เด้
น้องโน่อันนี้แม่อัน สวรรณเขต ปีนไก่เซโน่นี่แม่ตัวก็สิบ่ผ่านเซโน่มาสิจังมาพี่
ผ่านผ่านมาผ่านมาเบิด
ก็ต้องสิจังสิมาฮอดพี่นะ
แม่นแม่น
เมลี่
เขาคือเห็นกันไกลแท้
เมลี่ไปเจอกันอยู่ไทย
เจอกันอยู่ไทย
เมลี่แจน
ไปอยู่ได้จักปี
อ่านยิ้มแล้วหัวแล้ว
ไป ได้สี่ห้าปีแล้ว
ไปที่หาปีเลยพอความรัก
<laughs> โดย
ก็เลยมาแม่น
ไปได้อยู่นำพ่อบ่ให้บ่แอวแต่
แม่น
อันเผาตัวนี่บ่แม่นมาอยู่นำผัวเตี่ย
บ่
เผาทั้งแม่นบ่
มาอยู่ หึ
บางเผาเขาบ่ให้อันบ่ให้ลูกสาวอยู่เฮือนแม่ได้ผัวแล้วแม่
ให้อยู่นำผัวบ่ให้ออกเฮือนบ่หรือใดเฒ่าเจ้าเป็นจั่งใด
อ๋อ เข้าค่อยหา
โดย อยู่ใส่ก็ได้ปะคือกันกับคนลาวนี่แหละว่ะ
คือกันแล้วแต่บางทีผู้หญิงไปอยู่นำผู้ชายบางทีผู้ชายก็มาอยู่นำผู้หญิง
แล้วที่ที่จริงแล้ว ที่จริงแล้วบ่แม่นคนชนเผ่าได้เพาะเป็นคนลาวแล้วว่ะ
ที่
เขาเป็นคนลาว
อะเด้
คนเจียวเผานี่แม่นแม่นรวยแม่นสุขกะจังเขาสิให้ลูกแม่ยิ่งหนีไปอยู่
ถ้าเป็นคนชนเผ่าบลูเผ่าอันนั้นน่ะเผ่าตะโอ้ยเผ่าอันนั้นเขาเจ้าสิไปอยู่นำผัวเนาะออกเฮือน นับถือผีเจ้านับถือพุทธหรือนับถือผี
นับถือพุทธไป
อะเด้ เรานับถือพุทธก็คือคนลาวเฮาปกติคือกันพ่อกับพ่อนี่แหละ
อันพ่อแม่ย่างอยู่ติละละ
โดยยังหมดเลย
พ่อแม่ยังหมด
พยายามเพิ่นบ่ละบัด
โดยไปมาเมื่อกี้นี้
เอาลูกเอาหลานมาหาอยู่
เพิ่นกับพ่อกินพ่ออยากอยู่ดอก
แม่นเพิ่นบ่กินพอยะ
แมรี่แจน
เพิ่นเปิดร้านขายเครื่องอยู่คอนนั่นน่ะ
แมรี่แจน
เออได้มาแล้วก็พากันสร้างกันแปลงไปอยู่ไสก็คือเก่านั่นล่ะ
กิ๊ก กิ๊กกิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊กกิ๊ก กิ๊ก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 
แต่ว่าบ่นอกใจกัน <laughs> ถ้านอกใจกันมันก็
<laughs> บ่มี
ก็ลำบากอยู่ดอก
<laughs>
พากันเฮ็ดสร้างเอา เครื่องน้ำน้ำก็มาดีดอกว่าที่นี่
บ๊ายบาย
โดย
กับปลูกปลูกหญ้ากินเอา
<laughs> น่ะ อ่าเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดนั่นมาเฮ็ดอันนี้
เดือนห้าก็มีน้ำมาแล้วเขาเจ้าก็เฮ็ดนาแซงแล้ว
นี่นี่เฮ็ดอันนี้
เวลาปลูกผักปลูกหญ้ากิน
โดย
อ่าน <laughs>
<laughs>
โอ้ไก่ตัวนี้ระบบไปนอนเนาะ น่ะ
เพิ่นบ่ทันฮอดยามขึ้นจักหน่อยพุ่นนะ
โอ้ค่ำมืดจะน้อยคุณพอจังสิขึ้น
แม่น
มืดแล้วยังบ่ขึ้นอยู่
ไปซื้อเลข ธรรมดา
โอ้ก็สมพ่อเลยมาเฝ้าไก่แม่ มาเฝ้าไก่แม่ตัวนี้ คือไก่ป้าเลยพี่น้อง <laughs> โอ้มานั่งเฝ้าที่จริงแล้วเป็นแม่ได้นี่ ไก่ตัวนี้นี่เป็นแม่เพื่อน เป็นแม่ไก่ตัวนั้นแล้วไก่แม่เพื่อนนี่ได้ลูกไม่ได้ลูกซอกไม่มันมายืนเฝ้า ไปแล้วไปเป็นรับไปนอน ขับมือตื่นตาแล้ว ยังมาเฝ้าแม่อยู่ ไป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 นอนไปนอน ไปแล้วไปนอนแล้วไปเมื่อก่อนบัดนี้ สมัยก่อนก็ลูกอะเฮ็ดเวียกอะเทท่อเทเสาที่พ่อนี่เด้ล่างเสาก็ได้นี่เด้ แบบเสาเสาเฮือนนี่ เสาเฮือน แล้วก็มีเสาอะแล้วก็มีแบบท่อนี่ท่อน้ำนี่นะท่อน้ำ ท่อห้องน้ำ
บัดนี้ก็เลยโละ
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดบ่มีคนเฮ็ดบัดนี้ครับเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดบ่มีรถบ่มีรถส่งเขา เนี่ยอันนี้ก็แบบเสาอันนี้ก็ได้แบบหน้าสิบสองกับหน้าสิบห้า ปกไว้ คุมไว้
อันนี้เรื่องก็จังมาเฮ็ด คนก็นิยมเฮ็ด